สวัสดีครับ จากทางร้าน Batwolf นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Encoder นะครับ ตัวที่ผมเลือกเอามารีวิววันนี้ก็เป็น Encoder Polish Black Prism Black นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งเปิดกล่องออกมาเนี่ยครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือกล่องแว่นนะครับ มีเคสแว่นให้นะครับ มีใบคู่มือให้ครับผม ใบคู่มือซึ่งเราก็ไม่ค่อยอ่านกันนะครับ อ่า ส่วนในตัวแว่นมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเคส มีดั้งให้สองชุด อ่า อันนี้เขาให้ดั้งสองชุดเลยนะครับ ดั้ง spare อ่า แล้วก็ตัวแว่น อ่า ตัวแว่นนะครับ แล้วก็มีถุงผ้านะครับผม ส่วนเคสเนี่ยเราให้เป็นเคสแข็ง ก็เป็นเคสของทาง Oakley นะครับ ส่วนตัวแว่นตัวนี้นะครับผม มันเป็นโมเดลสำหรับกีฬานะครับผม ตัวนี้จะเป็นเลนส์แผ่นนะครับ มีดีไซน์ค่อนข้างโค้งนิดนึง เป็นเลนส์ชิ้นเดียวนะครับผม ความยาวขาเนี่ยครับ โดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่า ตัวนี้เป็น Asia Fit นะครับ ค่อนข้างใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูปึ๊บ อ่า ก็ feeling ในการใส่นะครับ ก็คือจะไม่ติดแก้มนะครับ อ่า จะไม่ติดแก้มนะครับผม แล้วก็ อ่า ภาพที่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาพของตัว Prism Black นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพ อ่า ดำๆอมเทานะครับผม ใส่ข้อสบายตานะครับ สู้แสงได้ดี เหมาะสำหรับปั่นจักรยาน อ่า ตีกอล์ฟก็น่าจะได้นะครับ ใส่สำหรับกลางแจ้งนะครับ จักรยานอะไรอย่างเงี้ยครับ สบายๆเลยนะครับผม ส่วน Encoder เนี่ยครับ ตอนนี้เราทำออกมาทาง Oakley นะครับ ผลิตออกมาทั้งหมด ห้า สีนะครับผม ซึ่งก็จะมี Prism Black ตัวนี้นะครับ ที่ผมเอามารีวิวตัวนี้ แล้วก็จะมี อ่า Prism Rose Prism Field Prism Sapphire แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Prism ยี่สิบสี่ เค นะครับผม ถ้าตัวนี้ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อจากทางร้าน Batwolf ได้นะครับ ราคาที่ตั้งไว้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ จากราคาของ Encoder ค่า ค่าตัวเขาค่อนข้างนิดนึง เก้าพันห้าร้อย บาท แต่คุณสมบัติเขาค่อนข้างดีเยี่ยม ตัวนี้รีดลมได้ดีมาก เหมาะสำหรับนักกีฬาปั่นจักรยานนะครับผม นักตกปลา ขับเรืออย่างเงี้ยครับ ขับสปีดโบ๊ทเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะรีดลมได้ดีนะครับผม ส่วนราคาทางร้าน Batwolf ก็ inbox สอบถามจากทางร้าน Batwolf ได้เลยนะครับ เราก็จะมีส่วนลด อ่า มีส่วนลดให้นะครับ มีประกันทางการประกันจากทางทางร้านน่ะประมาณเลนส์ลอกภายในสองปีนะครับ เราก็จะทำการดูแลให้นะครับผม อ่า ส่วนใครสะดวกจะมาลองดูที่ร้านเลยก็ได้นะครับผม ร้าน Batwolf เนี่ยตั้งอยู่ที่ อ่า บางรักนะครับ หลังโรบินสันบางรักนะครับผมใกล้ๆกับ บี ที เอส ตากสินนะครับผม สะดวกขับรถมาก็จอดที่โรบินสันได้เลยนะครับผมอยู่อยู่ด้านหลังของโรบินสันแต่ถ้าไม่สะดวกขับรถมารถติดก็นั่งรถไฟฟ้ามาครับผมลงสถานีรถไฟฟ้าตากสินนะครับเดินเข้ามาในตลาดบางรักบาซาร์ซึ่งเดินมาก็ไม่ไกลมากครับยังไม่ทันเหนื่อยนะครับเดินมาถึงร้านไม่ทันเหนื่อยแน่นอนนะครับผมที่ร้านเราก็มีมาตรการช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับทางร้านก็จะมีมาตรการในการอ่ะโอเคลูกค้าเข้ามาเนี่ยครับเราก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือนะครับผมเราทำความสะอาดทุกๆครั้งที่ลูกค้า เข้าเสร็จแล้วออกไปเนี่ยเราจะทำการคลีนร้านทันทีนะครับเพื่อรอลูกค้าท่านต่อไปเข้ามาในร้านเราก็จะมีเครื่องฟอกอากาศที่ฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียด้วยนะครับ เราก็ซื้อเข้ามาติดตั้งไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเราก็พยายาม ป้องกันแล้วก็ safety ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมแต่ไงก็ขอร้องนะครับมาตอนนี้ก็ใส่แมสมานะครับถ้าทางที่ดีก็นัดวันนัดเวลาได้นะครับเพื่อเราจะได้จัดคิวให้ไม่ให้ชนกับลูกค้าท่านอื่นและเราพอมีเวลาในการทำความสะอาดเคลียร์พื้นสัมผัสต่างๆเคลียร์ตัวแว่นที่ลูกค้าได้ลองเราจะทำความสะอาด ให้ก่อนและหลังนะครับผมยังไงก็ฝากร้าน Batwolf ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม